วันนี้ที่ป่าปริวาสกรรม วัดป่าอาเจียง
บัดนี้ก็คงจะได้
จะมีช้างมาใส่บาตรด้วยนะครับ จะมีช้าง
กราบอาราธนานิมนต์
ช้างหกเชือกนะครับมาร่วมใส่บาตรนะครับ
พระอาจารย์กา นะครับล่วงหน้า
ช้าง ห้าเชือกนะครับ
ตามไปด้วย
ช้างใหญ่นะครับสี่เชือกกับช้างตัวเล็กเชือกหนึ่งครับ
พระคุณเจ้าที่เข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรม
นี่ครับ
กับผมในนาม
ช้างจะมาร่วมตักบาตรด้วยนะครับ นี่ครับ
ตัวแทนไวยากรณ์วัด
นี่ตัวใหญ่นะครับ
ป่าเจียง
นี่ช้างตัวใหญ่นะสองตัวเลยครับ
ต้องกราบ
สองเชือกเลยครับ มาร่วมตักบาตรคณะพระสงฆ์ที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมด้วยนะครับ
ด้วยจิตด้วยใจ
นี่ครับ
ทุก รูปทุกองค์ทุกนามเป็นเกียรติให้กับวัด
นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ เพราะว่าพังบัวบานนะครับ
เป็นเกียรติให้กับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นู่นครับ ห้าเชือกนะครับวันนี้ครับ
วันนี้ได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรม
นี่ครับมาร่วมตักบาตรพระสงฆ์ที่ได้มาอยู่เข้าอยู่ปริวาสกรรมนะครับ
ก็ ขอน้อมนำสิ่งที่ดีงาม
นี่ครับ
รับไว้ประพฤติ ไว้ดูแลวัด ใน ยามเหตุการณ์ต่อไป วันนี้กระผมเองต้อง
นี่ครับคือป่าปริวาสกรรมวัดป่าอาเจียงนะครับ
กราบนอบน้อมเคารพ ด้วยความ
นี่ครับ
สูงยิ่ง จากชาวบ้าน หนองบัว วันนี้คุ้มกลางนะครับแล้วก็บ้านอาคน
นี่ครับ ที่อื่นอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ
แล้วก็สายบุญบางแห่ง
ที่นี่วัดป่าอาเจียงนะครับ
ที่เราไม่สามารถ
บ้านหนองบัว
อ่านรายนามได้
ตำบลกะโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ซึ่งทางวัด ได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรม
นี่ครับ
มีร่มเงา จากร่มเงาทางศาสนา ร่มเงาจากธรรมชาติ ที่เราได้เห็น ก็ตรงนี้เป็นปีที่สิบห้าเข้าปีที่สิบหก นะครับก็อายุก็คงจะ การปฏิบัติจนต้นไม้แถวนี้ตั้งแต่กำลังจะ ประมาณหน้าแข้งหรือประมาณแขนใหญ่ๆร่มเงา ของธรรมชาติ ที่ไม่ต้องกางเต็นท์ ที่ต้องไม่ รับ ที่เป็นการดูแลปกครองของผู้ใหญ่ หมู่สิบสามบ้านตะกลาง เราหมู่สิบสี่ เราจะมาขออนุญาตสร้างวัดไม่ได้เพราะมีวัด อยู่ใกล้ชิดอยู่แล้วก็คือวัดแจ้งสว่าง ฉะนั้นทาง สำนักพุทธ อนุญาตให้เราสร้างไม่ได้ ก็ได้เลยมาร่วม สร้างตรงนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เราก็ได้สร้างสุสานช้างเป็นลำดับต้นๆหลังจากนั้นมาก็
วันนี้ ที่ป่าปริวาสกรรม วัดป่าอาเจียงของเรา
ได้วางศิลาฤกษ์ศาลาเอราวัณ
ก็ได้มีช้างสี่เชือกมาร่วมทำบุญตักบาตร
นะครับปีห้าศูนย์ แล้วก็ได้สร้างศาลา
มีช้างใหญ่สิสามเชือก
ที่ติดกับ
ช้างตัวเล็กอีกหนึ่งเชือก
สุสานช้างนะครับเป็นบ้านสองหลัง
ตักบาตรพระสงฆ์เนาะ
เป็นบ้าน
ด้วยปัจจัยแล้วก็เข็มเข็มเย็บผ้านะครับ แล้วก็คณะพระสงฆ์ของเราก็ได้มาร่วมกันตักภัตตาหารไปฉันเพลกัน พิจารณาอาหารกัน ตามสมควร เอาแค่พอเหมาะเนาะพอดี นี่เป็นภาพแห่งคนบุญเนาะ คนที่มีบุญเท่านั้นที่จะได้มาเห็นภาพแบบนี้ เป็นอานิสงส์ ที่ยิ่งใหญ่ของเรา ในการมาร่วมกันทำบุญกับพระปริวาสกรรม หรือว่าพระมาร่วมกัน อยู่กรรมนั่นเองครับ เป็นบุญที่ใสสะอาดร่วมกันเจริญจิตภาวนาร่วมกันสวดมนต์ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เป็นมหากุศลนะครับ ก็มีศรัทธาจากญาติโยมมากมายมาร่วมกันทำบุญตักบาตร ที่วัดป่าอาเจียงของเรา โดยมีพระครู สมุหาร ปัญญาทโร ด็อกเตอร์ท่านจบด็อกเตอร์แล้วนะครับ ท่านเป็นประธานสงฆ์ที่นี่ครับ ท่าน มีเมตตาสูงนะครับ ที่มีข่าวดังช้างและช้างก้มกราบท่านนะครับนี่แหละครับอยู่ที่นี่แหละครับผม เดินจงกรม เพื่อสมาธิ รอบวิหาร วิหารช้างนี่แหละครับ นี่เป็นภาพที่สวยงามนะครับ อยู่ที่นี่มัน มีช้างเยอะนะครับมีรูปปั้นช้างเยอะมีรูปพญานาค เป็นคชช้างคช สารเยอะแยะมากมายครับ มีพระพุทธรูปนอน เป็นภาพที่สวยงาม แล้วก็พญานาคเป็นเป็นหัวช้างครับผมก็ไม่เคยเจอนะครับนี่ครับ สวยงามมากๆครับ รูปช้างก็เป็นรูปช้างที่เหมือนรูปเหมือนเหมือนมากครับ นี่แหละครับ คือภาพแห่งคนบุญเนาะมาร่วมกันเดินจงกรมเพื่อสมาธิ ในงานปริวาสกรรมของเรานะครับวัดป่าอาเจียงครับ นี่แหละครับ เหมือนมากนะครับรูปช้างครับ งาสวยครับ แม้กระทั่งรูป พญานาคที่ที่ที่หัวเป็นช้างนะครับ แล้วก็เอางาจริงๆนะครับมาทำงา มาทำเขี้ยวนะครับ สวยมากเลยครับ นี่แหละครับ อ่า เป็นภาพเหมือนที่สวยมากครับเหมือนจริงๆครับ
สวยมากนะครับ นี่คือเดินจงกรมตอนเย็นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรูปพญานาคหรือว่า รูปช้าง
นี่คือบันไดขึ้นนะครับ
คชนาคแหละครับ
สวยมากเลยครับ นี่คือวิหารนะครับ
มองไปที่ไหนตื่นตาตื่นใจครับ นี่พระครู หารท่านท่านบอกเลยครับทำไม่เหมือนใครครับ <laughs> ดูที่ไหนก็โอ้ตื่นตาตื่นใจครับ เป็นบุญครับที่ได้มาเจอครับผม เป็นพระนอนที่สวยมากนะครับ เป็นคล้ายๆหยกขาวนะครับ สวยมากเลยครับ ผมก็เจอพระนอนมาเยอะแล้วนะครับ แต่เจอที่นี่แหละครับ สีขาวเหมือนสีงาช้างนะครับ เป็นเหมือนสีงาช้างเลย เป็นหยกขาวนะครับ เอ่อ เป็นรูปที่สวยงาม แล้วก็มีช้างสามเสียนอยู่ด้านข้างนะครับ ช้างสามเสียน ช้างตัวเล็กๆแต่มีงาสวยนะครับ สามเสียนอยู่ด้านข้างครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยถือว่าเป็นบุญนะครับ ที่ได้มาเข้าปริวาสกรรมเป็นพระลูกกรรมในวัดป่าอาเจียงของปีนี้ครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อนุโมทนาสาธุเดินจงกรมมาเจอช้างสองตัวเนาะ ช้างจริงๆนะครับ ผูกไว้ที่ต้นไม้ครับ แล้วก็เดินจงกรมไปเรื่อยๆ ก็จะถึงสุสานช้างนะครับ แห่งแรกในประเทศไทยครับ สุสานช้างมีช้างจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เชือกที่ ที่เอากระดูกมาเก็บไว้ที่นี่ครับ เขาเรียกว่าสุสานช้างนะครับ ของวัดป่าอาเจียงนะครับ มาเก็บไว้ที่นี่ แล้วก็เดินจงกรมไปข้างๆนี่แหละครับ มันจะเป็นรอบรอบวัดนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ที่หาดูได้ยากครับ คนที่เข้ามาที่นี้เท่านั้นแหละที่จะเจอครับ นี่ครับ เป็นภาพแห่งคนบุญนะครับ คนที่ได้เข้ามาดูวิดีโอตัวนี้ก็ถือว่าปีบุญต่อกันครับ ได้มาเห็นเนาะ หรือว่าถ้าเป็นทางประเทศนอกเขาแปลภาษาไทยไม่รู้เรื่องเขาก็ <laughs> ดูภาพเอานะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ผมก็เดินจงกรมด้วยนะครับ แต่ก็ถ่ายวิดีโอไปด้วยครับ เพราะอยากให้ทุกๆท่านที่ได้มาเห็นวิดีโอตัวนี้เห็นไปกับผมพร้อมกันครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่มีโอกาสได้มาเนาะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เพราะว่าพวกเราทั้งประเทศไทยมันก็ไกลกันเนาะ เออ ถ้าท่านไหนที่ไม่ได้มีโอกาสมาก็ดูในวิดีโอนี้กันแล้วกันนะครับ รับบุญกุศลไปพร้อมกับผมครับ เออ นี่นะ นี่คือป่าปริวัติกรรมนะครับ นี่คือลานธรรมนะครับ ผมเข้าป่าปริวัติกรรมมาเจ็ดสิบกว่าป่า ผมยังไม่เคยเจอลานธรรมที่ไหนดีขนาดนี้เลยครับ ร่มเย็นขนาดนี้นะครับ ต้นไม้มันสูงมากนะครับ ประมาณสามสิบเมตรครับ ต้นไม้สูงมากแต่เขามาปลูกต้นไผ่เสริมครับ นี่ครับคือไผ่ลวกนะครับ ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ
นี่คือป่าปริวาส วัดป่าอาเจียงบ้านหนองบัวตำบลกะโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับนี่ต้นไม้สูงมากนะครับ ประมาณสี่สิบเมตรได้นะครับต้นสูงต้นเล็กๆเองครับแต่มัน มันยืดตัวหาแสงแดดนะครับ แล้วก็มีต้นไผ่เสริมมาครับ ผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณหกปีแล้วครับเจ็ดปีแล้วครับนี่ เคยมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ แค่ครั้งเดียวครับแต่ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วครับ หกปีกว่าๆครับนี่ครับนี่คือหลวงพ่อนะครับ พระครูนะครับผมเมื่อวานนี้ผมคุยกับท่านชั่วโมงกว่านะครับ นี่ครับคุยได้คุยกันมาตอนมาขอปริวาสกรรมนะครับ ดูสิครับ ป่าปริวาสกรรมผมไม่เคยเจออะไรจะร่มเย็นขนาดนี้ครับ แล้วก็เป็นกันเองมากเลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่ออกพรรษามาป่าปริวาสกรรมป่าที่สี่ของผมแล้วนะครับแต่ผมเพิ่งมาเป็นลูกกรรมแค่ครั้งแรกนี่ครับสำหรับปีนี้นะครับตั้งแต่หลังออกพรรษามามาหา จะไป เปลี่ยนพศใหม่แล้วก็จะไปหาข้าวพรรษาอีกปีหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันร่มเย็นมากเลยครับมีป่าไผ่มีกล้วยมีโอ้โหที่นั่ง ไม่เจอแดดเลยนะครับน่าจะเป็นทั้งวันด้วยซ้ำไปครับ ช่วงนี้สองโมงครึ่งแล้วนะครับนี่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับจะแปดนาฬิกาสี่สิบแล้วครับนี่ เพราะว่าเพิ่งเลิกปฏิบัติธรรมช่วงเช้าตอนสองโมงครึ่งครับ นี่ครับโอ้โห ผมเพิ่งเคยเจอนะครับนี่ต้นไผ่ไผ่สวยมากเลยครับแล้วก็ต้นไม้โอ้โหสูงครับนี่ สูงมากนะครับนี่ ต้นนี้ต้นเล็กๆเองครับนี่ ต้นไม้ต้นนี้เล็กๆเองครับแต่ความสูงน่าจะประมาณสามสิบเมตรครับได้ครับยี่สิบกว่าเมตรครับต้นเล็กๆเองครับ แต่มันยืดครับยืดตัวครับยืดตัวขึ้นหาแสงแดดครับ มันยืดตัว
ท่านสาธุชนทั้งหลาย คน คนที่มีบุญบารมีอันสะสมมาดีแล้วในชาติปางก่อน พอได้ฟังธรรมและได้บรรลุธรรม คนที่มีบารมีแก่กล้า ฟังแล้วได้บรรลุเลยเช่นพระโกณฑัญญะ หรือพยสะ อุลุเวลากัสสปะพระ สารีบุตรเป็นต้นท่านเหล่านี้เป็นผู้มีบารมีอันบริบูรณ์แล้ว พอได้ฟังธรรมะจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรมเลย คนเหล่านี้เรียกว่าอุคติตันยูนะ อุคติตันยูแปลว่าบุคคลผู้รู้รู้เร็ว รู้พลัน บางคนนี่ต้องอาศัยการสะสม การฟังบ่อยการสะสม สะสมอินทรีย์ของเราให้มันแก่กล้า เมื่ออินทรีย์ของเรามันแก่กล้ามันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นปัจจัยทำให้เรานั้นได้บรรลุธรรมการบรรลุธรรมก็คือเข้าใจเรื่องของธรรมะ
เป็นป่าปริวาส ที่สงบร่มเย็น ร่มไม้ชายคา มันทำให้เราเข้ามาแล้ว
สาธุนะโมตัสสะ
เย็นกายแต่ร่มพระธรรมถ้าเราได้เข้ามาแล้วเย็นจิตเย็นใจ
ตัสสะ
ทำให้เราหามุมสงบให้แก่จิตใจของเรา
โตสัมมา
คนบุญมีบุญเท่านั้นที่จะได้พบเจอ
สะภะคะวะโตอะระ
เข้ามาแล้วก็มาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรม รับศีล จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ญาติโยมมาร่วมกันทำบุญก็ได้มาสมาทานศีล แล้วก็ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตร แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้เป็นสุปฏิปันโน เป็นอุชุปฏิปันโน ญายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโน คือผู้ที่ประพฤติ ดี ประพฤติตรง ประพฤติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ และประพฤติที่สมควรแล้วแก่การกราบไหว้
ระมณี
แก่การสักการะบูชาของญาติของโยมของเรา ได้เข้ามาร่วมกันทำบุญมาเอาบุญกับคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ของเรา
กา
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ระมณี
เป็นพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ของเรา ชาวบ้านหนองบัวและใกล้เคียงเนาะ มีมาจากทางไกลนู้นมาทางอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็มา เออมาจากทางอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็มา มาร่วมกัน เป็นหมู่เป็นคณะชักชวนกันมา ชักชวนกันมาสร้างคุณงามความดีมาสั่งสมบุญ สุขโขบุญยัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ครับผม
ญาณังอาทิตังมโนสัง โสอาปะทุกังวะอทุกขมสุขังวะตัมปิอาทิต เกนะอาทิตังอาทิตังลาคตินาติยาชรามละเลนะโสเกหิปริเทเว เสหิ
เอวังปัสสังภิกขเวสุ
ก้อนฟางนี้มันเหลือนะครับ มันเหลือก้อนละสามสิบบาทนะครับ เขาก็จะเอามาไว้ให้พระคุณเจ้าพระลูกกรรม หรือว่าอุบาสกอุบาสิกาเอาไปรอง รองเป็นที่นอนที่นั่งนะครับ นี่ครับมันเหลือครับเหลือหลายก้อน ผมจะเอาไปก้อนหนึ่งนะครับ เราเอาไปใช้เขาก็ได้บุญกับเราครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านเอารถเข็นเข็นไปเออผมเห็นก็เอาไปด้วยครับเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ เมื่อคืนนี้ครับ นี่จะเอาไปรองนอนนะครับ รองเต็นท์ของผมเองครับ นู่นครับนู่นหลวงพ่อครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อโยมนะครับ โยม ผู้ใหญ่บ้านเขาได้รับเป็นพ่อดีเด่นแห่งประเทศไทยนะครับ หรือว่าพ่อดีเด่นแห่งชาตินะครับ นี่ครับประจำปีนี้ครับ ได้รับหมู่บ้านนี้ได้รับสองคนนะครับ พ่อดีเด่นแห่งชาติครับ ปีนี้พระครูหารท่านท่านเสนอชื่อให้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือหลวงพ่อนะครับ ที่คุยกับผมเมื่อวานนี้คุยกันเกือบสองชั่วโมงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นเป็นหลวงพ่อที่นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้มาที่นี่ตั้งหกเจ็ดปีแล้วจำท่านไม่ได้ มาคุยกันตั้งเกือบสองชั่วโมงครับ พอมารู้ทีหลังโอ้ท่านเป็นเจ้าสำนักท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ เป็นด็อกเตอร์ครับ แต่ว่าเป็นกันเองดีมากครับ ที่แรกผมนึกว่าเป็นหลวงตาธรรมดาครับ นี่ครับคือหลวงพ่อพระครูหารนะครับ นี่ครับ ฟางที่เอามาก็เหลือเนาะนี่ครับ ผมมารองนะครับ นี่รองครับ รองกดนี่คือกดสามฤดูนะครับ นี่กดสามฤดูนะครับ นี่ฟางเอามารองนี่นะครับ นี่ครับคือกฎของผมนะครับสามฤดูเปิดสามารถเปิดประตูได้นะครับ แล้วก็ฟางเหลือก็ให้หลวงตาครับ ให้หลวงตาด้วยครับ นี่ฟางเหลือครึ่งก้อนเลยครับ เยอะมากครับ สุดท้ายนี้ขอผลบุญ ที่ทุกๆท่านได้ปฏิบัติมา จงส่งบุญกุศลไปหาญาติโยม และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาชม จงมีสุขภาพที่ดีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยคุณพระพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังในสิ่งหนึ่งประการใด ถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ จงพลันสำเร็จ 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 จงทุกคน ทุกท่าน เทอญสาธุ